ให้ hey, ผู้ชายมันหูซึกว่าให้ hey, กูได้สี่สาวต้อยเจสนเจ้กนาดมารดนัดแบนับมารดกต้องเซตยาวซคาวสองเซนห้าข้างคืนห้าเซนห้าค่ยูตามีไซฮอนสามสิบหขผู้ใด,ด้เห็นคลิปสังเกตง่ายๆสัตว์มันนอนแบบแพ้แบบอันมีอีกบอกแบบไม่ได้ขาเหมือนสนะ แบบเหมือนขี่กันเดือนดินแดนเล่นเล่นเลือกเขาหีมันอย่าบอกกูว่า <face> ซ <the> ูบุคยเบิ่งกนังโปเพื่อเพิ่มแบบว่าให้ผู้ชายมันหูซึกว่าให้กูได้สี่สาวต้อยฮ่าจีนอันหัวโลนอันนี้มันก็สิแบบว่าให้ฟิลแบบว่าเฮ้ยกูได้สี่สาวสาวหนุ่มเรายังประมาณแบบนี้มึงมึงขึ้นออกบอกจุกขึ้นออกเวลาเขาเบิ่งกนังโปคลิปโปเบิ่งคนสี่กันเขาก็ต้องเออจักหน่อยแล้วไปมีอารมณ์แบบตะกิดตะกิดอยู่ในปลายแตดหรือว่าหัวคอยหรือแบบมันก็จะต้องแข็งขึ้นออกบอกมันน่าแพงเล่ในบอรถเห็นอะไรก็ไม จิ้มกะเอามือมาแง่แง่แง่คือแง่หูก right ับป oh, ูดิเนาะโอ้กอล์ยเสย์เซยอยู่แบบไอ้แบบมันคือสิบเอ็มูดมัดสีไว้เนี่ยเอาเงินมาเมื่อส่งกูได้แล้วอย่าประมาณแบบนี้นะการที่มันแบบแบบแผ่เลื่อนล่างของมันแล้วก็ออกไปล่างหีล่างแตกของมันแล้วก็ออกไปย่างมีอีไอเวนท์ทางหลังบอกว่ากูมาเธอในเธอสุดท้ายแล้วเด้อกูบ่มาใหแล้วแบบนี้บ่ไหวว่ะเอามือไปจิ้มจิ้มมันยัง ป้ายแตะเนี่ยมันต้องเลียมันต้องเลียมันต้องลินแตะลินหู้หญิงจนเมื่อยหมดเลยแต่บักจีนนี่มันมันกระจอกอ่ะมันกับแบบมันกัเอามือไปเล่นลๆมันบอกเอาน้ำมาบอกเอาน้ำไปล้ะ